สวัสดีค่ะ ปู่ย่าตายายทุกคน วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าทุกท่านจะแข็งแรงกันดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องในวันที่เราแก่ ช่องที่เข้าใจคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เป็นหัวข้อที่จำเป็นหัวข้อหนึ่งสำหรับทุกบ้าน สำหรับในคลิปเก่าๆนั้นที่เกี่ยวกับหัวข้อประมาณนี้ก็จะเป็นเรื่อง ลูกติดหนี้พ่อแม่ควรจะใช้หนี้ให้ไหม หรือว่าลูกมาขอเงินบ่อยๆ ต้องทำยังไงดีบ้าง ท่านสามารถเข้าไปในช่องและเข้าไปหาข้อมูล เพื่อเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรากันได้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายท่านคิดกันอยู่นะคะ เรื่องของเงินที่เราเก็บไว้ ออมไว้หรือสะสมกันมาตลอดชีวิต แล้วตั้งใจจะให้ลูกหลานเพื่อเป็นมรดก เราควรบอกเขาให้รู้ดีหรือว่าเก็บเป็นความลับไว้ดี เรื่องนี้ฟังดูธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันทำให้หลายท่านนอนไม่หลับกันเลยใช่ไหมล่ะคะ บางครั้งก็กังวลว่าถ้าบอกไปเดี๋ยวลูกจะเกียจค้านหรือถ้าไม่บอก เดี๋ยวพอเราจากไปเขาจะหาไม่เจอ หรือมีปัญหาอะไรขึ้นมา วันนี้เรามาคุยกันแบบสบายๆนะคะ เหมือนเรานั่งคุยกันเป็นเพื่อนกันหรือ ลูกหลานเล่าให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟังก็ได้ค่ะ เรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน เพื่อที่จะได้หาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวของเรากันนะคะ ส่วนที่1เข้าใจปัญหาจริงๆ ความกังวลที่พบบ่อยก่อนอื่นเลย เรามาดูกันก่อนว่าทำไมเรื่องนี้ถึงทำให้หลายๆท่านกังวลกัน ความกลัวที่ว่าลูกจะเกียจคร้าน หลายท่านเล่าให้ฟังว่าถ้า กลัวว่าถ้าบอกลูกว่ามีเงินเก็บ เดี๋ยวลูกจะคิดว่าอ้อพ่อแม่มีเงิน งั้นเราไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องประหยัด แล้วจะกลายเป็นลูกที่พึ่งพาพ่อแม่ไม่รู้จักความลำบากใช่ไหมคะ ความกลัวนี้มีเหตุผล เพราะเราเห็นตัวอย่างรอบๆตัวบางทีก็มีลูกที่รู้ว่าพ่อแม่มีเงิน แล้วใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือย ไม่รู้จักค่าของเงิน ความกลัวต่อมาก็คือความกลัวว่าจะหาไม่เจอ อีกด้านหนึ่งก็กลัวว่าถ้าเราไม่บอกลูก พอเราจากไปลูกจะไม่รู้ว่าเรามีเงินเก็บตรงไหน ในธนาคารไหน มีทรัพย์สินอะไรบ้าง อาจจะหาไม่เจอหรือถูกคนอื่นเอาไปเสีย ต่อมาก็คือความกังวลเรื่องความยุติธรรม ถ้าเรามีลูกหลายคน เราควรบอกทุกคนเท่าๆกันไหม หรือบอกแค่คนที่เราไว้ใจ แล้วเขาจะแบ่งให้พี่น้องไหม เรื่องนี้ทำให้หลายท่านปวดหัวกันน่าดูใช่ไหมล่ะคะ เรื่องจริงจากชีวิต ดิฉันขอเล่าให้ฟังก่อนนะคะ มีคุณย่าท่านหนึ่ง มีเงินเก็บไว้ในธนาคาร 3 ล้านบาท ตลอด 20 ปีไม่เคยบอกลูกเลย กลัวลูกจะเอาไปใช้ฟุ่มเฟือย พอคุณย่าจากไป ลูกๆไม่รู้เลยว่ามีเงินก้อนนี้ เพราะสมุดบัญชีเก็บไว้ในห้องนอน และธนาคารก็ไม่ได้ติดต่อมา เพราะไม่มีญาติใกล้ชิดอยู่ในข้อมูลที่ระบุไว้ ผ่านไป 5 ปี ลูกๆถึงได้รู้ว่า เพราะไปจัดของในห้องเก่าแล้วก็เจอสมุดบัญชี ตอนนั้นเงินยังอยู่ แต่ลูกๆเสียดายมากที่แม่ไม่ได้ใช้เงินพวกนี้ทำอะไรให้ชีวิตตัวเองตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ กรณีนี้ทำให้เราเข้าใจว่าการเก็บเป็นความลับ บางทีอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด แต่ในทางกลับกันมีอีกครอบครัวหนึ่ง คุณตาบอกลูกทุกอย่างว่ามีเงินเท่าไหร่ มีที่ดินชิ้นไหนบ้าง ลูกรู้หมดทุกเรื่อง ผลที่ได้คือลูกบางคนเริ่มคิดว่างั้นเราไม่ต้องออมเงินแล้ว พอพ่อตายก็ได้เงินอยู่ดี กลายเป็นไม่มีการวางแผนการเงินของตัวเอง ใช้จ่ายไม่ระวัง ดูจะซับซ้อนนะคะ แต่อย่ากังวลเดี๋ยวเราจะหาทางออกมาฟังกันทางนี้ได้เลยค่ะ ส่วนที่2 มองปัญหาแบบใหม่ ไม่ใช่เรื่องขาวดำก่อนอื่น เราต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เลือกว่าบอกหรือไม่บอกเท่านั้นนะคะ มีทางเลือกอีกหลายทางขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละครอบครัว ดิฉันขอยกตัวอย่างดังนี้นะคะ แบบที่1 บอกทุกอย่าง บอกลูกหลานว่าเรามีเงินเท่าไหร่ เก็บตรงไหน แผนแบ่งยังไง วิธีนี้เหมาะกับครอบครัวที่ลูกมีความรับผิดชอบ มีวุฒิภาวะดี รู้จักคุณค่าของเงิน ต่อมาแบบที่2 บอกแค่บางส่วน บอกว่ามีเงินเก็บไว้ แต่ไม่บอกจำนวนที่แน่นอน หรือบอกแค่ว่าพ่อแม่มีเงินเก็บนิดหน่อย พอดูแลตัวเองได้ วิธีนี้ทำให้ลูกไม่ประมาท แต่ก็รู้ว่าไม่ต้องกังวลมาดูแลพ่อแม่มากเกินไป ต่อมาแบบที่3 บอกเฉพาะคนที่ไว้ใจ เลือกลูกคนหนึ่งที่เราไว้ใจมากที่สุด บอกทุกอย่างแล้วให้เขารับผิดชอบแบ่งให้พี่น้อง วิธีนี้ลดความซับซ้อน แต่ก็ต้องเลือกคนให้ดีนะคะ ต่อมาแบบที่ 4 ใช้วิธีทางกฎหมาย ทำพินัยกรรม จัดการกับธนาคาร ให้มีการบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ วิธีนี้ปลอดภัยที่สุด แต่อาจจะซับซ้อนหน่อย ต่อมาคือ นอกจากไม่ใช่เรื่องขาวดำแล้ว เรามาดูว่าให้มองตามอายุของลูกหลานนะคะ ลูกหลานยังเด็กในวงเล็บต่ำกว่า 30 ปี ถ้าลูกหลานเรายังเด็กยังไม่มีความมั่นคงในชีวิต ยังหาเส้นทางอยู่ การบอกรายละเอียดทั้งหมดอาจจะไม่เหมาะสม เพราะอาจจะทำให้เขาไม่มีแรงจูงใจในการต่อสู้กับชีวิต แต่เราให้เขารู้ว่าพ่อแม่ไม่ได้ยากจนมาก ดูแลตัวเองได้ แต่ลูกก็ต้องสร้างอนาคตของตัวเองด้วยนะ ต่อมานะคะ ลูกหลานวัยกลางคน ในวงเล็บอายุ 30-50 ปี ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดที่จะคุยเรื่องนี้ เพราะลูกมีความรับผิดชอบ เข้าใจคุณค่าของเงินและสามารถช่วยวางแผนได้นะคะ เราสามารถคุยกันแบบเปิดเผย ขอความคิดเห็นและวางแผนร่วมกันได้ ต่อมาลูกหลานสูงอายุในวงเล็บเกิน 50 ปีนะคะ ถ้าลูกเราโตแล้วมีชีวิตที่มั่นคง เราควรบอกทุกอย่าง เพราะพวกเขาจะเป็นคนดูแลเราในช่วงท้ายชีวิตและจะต้องรับผิดชอบทรัพย์สินต่อไป เอาละค่ะ สำหรับหัวข้อที่ไม่ใช่เรื่องขาวดำก็ผ่านไปแล้ว มองตามอายุลูกหลานก็ผ่านไปแล้ว ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่มองตามนิสัยของลูกหลาน ลูกที่รับผิดชอบ ประหยัด รอบคอบ คนแบบนี้เรารู้ใจแล้วเราสามารถบอกทุกอย่างได้ เขาจะช่วยเราวางแผนและดูแลเรื่องนี้ได้ดีนะคะ ต่อมาลูกที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ค่อยรับผิดชอบ กับคนแบบนี้เราต้องระวัง การบอกรายละเอียดทั้งหมดอาจจะไม่เหมาะสม แต่เราก็ไม่ควรเก็บเป็นความลับจนเกินไป วิธีที่ดีคือบอกเป็นขั้นตอน มีเก็บไว้นิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่ใช้เป็นค่าใช้จ่ายของพ่อแม่ แล้วค่อยๆบอกรายละเอียดเมื่อเขาโตขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้น่ากังวลนิดหน่อยค่ะ ลูกที่ขาดความรับผิดชอบ ถ้าลูกเราเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบอะไรมากเลย อาจจะต้องพิจารณาใช้วิธีทางกฎหมายค่ะ เช่น การตั้งผู้จัดการมรดก หรือการจัดสรรทรัพย์สินแบบมีเงื่อนไขนะคะ ส่วนที่ 3 แนวทางปฏิบัติที่ดี วิธีการบอกแบบค่อยเป็นค่อยไป การบอกลูกหลานเรื่องเงินที่เก็บไว้ไม่จำเป็นต้องบอกทีเดียวหมดนะคะ เราสามารถทำแบบค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวดิฉันจะบอกขั้นตอนดังนี้คือ ขั้นตอนที่ 1 เริ่มจากการสอนคุณค่าของเรื่องเงินก่อน เริ่มจากการคุยเรื่องการประหยัด การออม เล่าให้ฟังว่าเราประหยัดมายังไง ทำไมถึงคิดว่าเก็บเงินไว้สำคัญมาก เช่น พ่อแม่เราเก็บเงินตั้งแต่หนุ่มสาว ประหยัดทุกบาททุกสตางค์ เพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือและเพื่อมีไว้เก็บใช้ในยามที่จำเป็น ต่อมาขั้นตอนที่2 บอกว่ามีเงินเก็บไว้แต่ไม่ยอมบอกจำนวน ลูกไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายพ่อแม่นะ เราได้เก็บเงินไว้บ้าง ดูแลตัวเองได้ แต่ลูกก็ต้องสร้างอนาคตของตัวเองด้วย อย่าไปคิดว่าพ่อแม่มีเงินแล้วจะใช้ชีวิตแบบประมาทนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่3ค่อยๆบอกรายละเอียดมากขึ้น เมื่อลูกโตขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้น เราก็สามารถบอกรายละเอียดมากขึ้น เช่น มีเงินในธนาคารไหนบ้าง มีที่ดินหรือทรัพย์สินอะไรอีกไหม ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่4 วางแผนร่วมกัน ถ้าลูกพร้อมแล้ว เราสามารถชวนมาวางแผนร่วมกัน คุยกันว่าควรจัดสรรเงินพวกนี้ยังไง ใครควรได้เท่าไหร่ และทำพินัยกรรมไหม ต่อมานะคะ หลังจากที่เราใช้วิธีการบอกแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้ว ต่อมาก็คือการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง รายละเอียดจะเป็นดังนี้นะคะ เอาใหม่ การสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง รายละเอียดก็คือ เน้นย้ำเรื่องความรับผิดชอบ เมื่อบอกลูกหลานแล้วเราก็ต้องเน้นย้ำเสมอว่าเงินพวกนี้ไม่ได้หมายความว่าลูกจะได้ใช้ชีวิตสบายๆโดยไม่ต้องทำงาน เงินพวกนี้เป็นเอาใหม่ เงินพวกนี้เป็นของสำรองเป็นการช่วยเหลือเมื่อจำเป็น แต่ลูกก็ยังคงต้องสร้างชีวิตของตัวเองให้มั่นคงด้วย อธิบายเหตุผลที่เก็บเงิน บอกลูกว่าเราเก็บเงินไว้เพื่อประโยชน์อะไร เงินพวกนี้พ่อแม่เก็บไว้เผื่อเจ็บป่วย เผื่อต้องใช้ในยามจำเป็น และส่วนที่เหลือก็อยากให้เป็นตัวช่วยลูกหลานตอนที่ลูกหลานต้องการจริงๆ ไม่ใช่เอาไปใช้ฟุ่มเฟือย ต่อมาก็คือการกำหนดเงื่อนไข ถ้าเราจำเป็น เราอาจจะต้องกำหนดเงื่อนไขบางอย่างเช่น เงินส่วนนี้ลูกจะได้เมื่อลูกแต่งงานแล้ว หรือเงินส่วนนี้ให้ลูกเอาไปซื้อบ้านไม่ใช่เอาไปใช้ซื้อของที่ฟุ่มเฟือย หลังจากที่สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วต่อมาก็คือ การจัดการเอกสารนะคะ การจัดการเอกสารต้องทำดังนี้คือ ทำรายการทรัพย์สิน ไม่ว่าเราเลือกบอกหรือไม่บอกเราก็ควรจัดทำรายการทรัพย์สินให้ครบถ้วน บันทึกว่ามีเงินในธนาคารไหนบ้าง เลขบัญชีคืออะไร มีที่ดิน บ้านหรือทรัพย์สินอะไรอีก ต่อมาก็คือ เก็บเอกสารให้เป็นระเบียบ สมุดบัญชี โฉนดที่ดิน กรมธรรม์ประกันชีวิต เอกสารต่างๆ ควรเก็บไว้ในที่เดียวกัน หรือเก็บแยกกันก็ควรมีรายการบอกว่า เอกสารอะไรเก็บไว้ตรงไหนนะคะ ต่อมาทำสำเนาเอาไว้หลายชุด เอกสารสำคัญควรทำสำเนาไว้ เก็บไว้คนละที่กันเผื่อของหายจริงๆ หรือเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดนะคะ ต่อมาก็คือ พิจารณาใช้ตู้เซฟในธนาคาร ถ้ามีเอกสารที่สำคัญมากๆ หรือทรัพย์สินที่มีค่า อาจจะพิจารณาเช่าตู้เซฟในธนาคารเพื่อความปลอดภัยได้นะคะ หลังจากที่เราดูแนวทางปฏิบัติก็คือวิธีการบอกแบบค่อยเป็นค่อยไป การสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ต่อมานะคะจะเป็นการใช้บริการทางกฎหมายค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะแจ้งดังนี้นะคะ รายการแรกก็คือ บริการด้านพินัยกรรม พินัยกรรมเป็นเอกสารที่บอกว่าเมื่อเราจากไป เราอยากให้ทรัพย์สินไปอยู่กับใครบ้าง เท่าไหร่ในเงื่อนไขแบบไหน การทำพินัยกรรมไม่ยากเหมือนที่คิด เราสามารถไปปรึกษาทนายความ หรือไปทำที่อำเภอได้ ค่าใช้จ่ายไม่แพงเลย แต่จะช่วยลดปัญหาภายในครอบครัวได้มากเลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือการแจ้งธนาคาร เราสามารถไปแจ้งให้ใส่ชื่อญาติในระบบ เพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินธนาคารจะได้ติดต่อญาติได้ สุดท้ายนะคะ คือการจัดทำกองทุนสำรอง ถ้าเงินจำนวนมากเราอาจพิจารณาจัดทำกองทุนสำรองครอบครัว หรือการลงทุนที่ผลตอบแทนเป็นรายเดือน เพื่อเป็นรายได้ให้ลูกหลานในระยะยาวได้นะคะ ส่วนที่ 4 กรณีศึกษาจริง ดิฉันจะขออนุญาตยกตัวอย่างครอบครัวเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ ครอบครัวที่สำเร็จ กรณีครอบครัวคุณสมใจ คุณสมใจอายุ 72 ปี มีลูก 3 คน เก็บเงินไว้ 5 ล้านบาท ตอนแรกไม่ยอมบอกลูกเลย แต่พอคิดได้ว่าควรค่อยๆบอก ก็เริ่มจากบอกลูกคนโตที่มีความรับผิดชอบมากที่สุด บอกว่าแม่มีเงินเก็บไว้อยากให้ลูกช่วยดู แล้วค่อยๆบอกลูกคนอื่น ผลลัพธ์คือ ลูกๆไม่ฟุ่มเฟือย แต่กลับมาดูแลแม่มากขึ้น เพราะรู้ว่าแม่ไว้วางใจ และเมื่อลูกๆรู้ว่าแม่มีเงิน พวกเขาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายแม่มากเกินไป สามารถมีเวลาดูแลสุขภาพ และความเป็นอยู่ของแม่มากขึ้น กรณีต่อมาคือครอบครัวของคุณพิมพ์ คุณพิมพ์มีเงิน2 ล้านบาท มีลูก2 คน เธอเลือกทำพินัยกรรม แต่บอกลูกล่วงหน้า อธิบายเหตุผลว่าทำไมแบ่งแบบนี้ ลูกชายได้มากกว่า เพราะต้องดูแลหลานชาย ลูกสาวได้น้อยกว่า แต่จะได้บ้านหลังเล็กเป็นของตัวเอง การบอกล่วงหน้าทำให้ลูกๆเข้าใจไม่มีการขัดแย้งกันหลังจากที่แม่จากไป ต่อมานะคะ ดิฉันขอยกตัวอย่างครอบครัวที่มีปัญหา กรณีที่ไม่บอกเลย คุณตาท่านหนึ่งเก็บเงินไว้เยอะมาก แต่ไม่บอกใครเลย กลัวลูกจะมาขอเงิน พอท่านจากไป ลูกๆต่างคิดว่าพ่อไม่มีเงินเหลือ เลยไม่ค่อยไปหาของในบ้าน หลายปีผ่านไปถึงได้รู้ว่ามีเงินก้อนโต แต่ตอนนั้นธนาคารยกเลิกบัญชีไปแล้ว เงินกลายเป็นของรัฐไป กรณีที่บอกผิดคน มีครอบครัวหนึ่งพ่อแม่บอกแค่ลูกชายคนโต เพราะคิดว่าเขาเป็นคนรับผิดชอบ แต่จริงๆแล้วลูกชายคนโตเป็นคนเห็นแก่ตัว พอแม่จากไป ลูกชายคนโตไม่ยอมแบ่งให้น้อง อ้างว่าแม่ให้เขาคนเดียว ทำให้พี่น้อง ต้องมีคดีความซึ่งกัน กรณีนี้แสดงให้เห็นว่าการเลือกบอกคนต้องระวังให้มาก และควรมีหลักฐานที่ชัดเจนนะคะ ส่วนที่ 5 ข้อเสนอแนะ จากทุกอย่างที่เราได้คุยกันมาสรุปได้ว่าไม่มีคำตอบที่เหมาะสมกับทุกครอบครัว แต่ก็มีหลักการที่เราสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะ ดิฉันขอสรุปหลักการสำคัญ 5 ข้อดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 รู้จักลูกหลานของตัวเอง ก่อนตัดสินใจเราต้องดูนิสัยลูกหลานจริงๆว่าเป็นคนยังไง รับผิดชอบแค่ไหน ใช้จ่ายแบบไหน แล้วค่อยวางแผนกันนะคะ กรณีที่ 2 ทำทีละขั้นตอน ไม่ต้องรีบบอกทุกอย่างในครั้งเดียว เริ่มจากขั้นตอนง่ายๆ ดูปฏิกิริยาแล้วค่อยๆปรับกันไปนะคะ กรณีที่ 3 เน้นการศึกษาควบคู่กันไป การบอกลูกต้องมาพร้อมกับการสอน สอนให้รู้คุณค่าของเงิน สอนให้รับผิดชอบนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อ 4 จัดการเอกสารให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะบอกหรือไม่บอก เอกสารต้องเป็นระเบียบ หาได้ง่าย เข้าใจได้ง่ายนะคะ ต่อมาข้อ 5 ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ แผนต้องปรับได้ ถ้าลูกเปลี่ยนไป หรือสถานการณ์เปลี่ยน เราก็ต้องปรับวิธีการตามด้วยนะคะ เอาละค่ะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกท่าน เรื่องเงินที่เก็บไว้ให้ลูกหลานนี้ฟังแล้ว อาจจะยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องตัดสินใจในเดี๋ยวนี้เลย สิ่งสำคัญคือเราได้เริ่มคิดเริ่มวางแผนและเริ่มเข้าใจว่าเรื่องนี้มีมิติหลายด้านไม่ใช่แค่เรื่องขาวหรือเรื่องดำนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรก็ตามที่เราตัดสินใจต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวเรา ไม่ใช่เพราะคนอื่นทำแบบไหนเราก็ต้องทำตามนะคะ บางทีคำตอบอาจจะไม่ใช่บอกหรือไม่บอก แต่อาจจะเป็นบอกยังไง เมื่อไหร่กับใครอย่างไร ให้เหมาะสมกับครอบครัวของเรามากที่สุดนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยากฟังความคิดเห็นของผู้สูงอายุคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกท่านนะคะ ดิฉันอยากรู้ว่าท่านเคยคิดเรื่องนี้บ้างไหม เคยกังวลเรื่องการบอกลูกหลานเกี่ยวกับเรื่องเงินบ้างไหม ต่อมาท่านเลือกทำแบบไหนบอกลูกหรือไม่บอก หรือบอกแค่บางส่วน หากท่านมีสถานการณ์ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังก็สามารถ คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ เผื่อว่า ผู้สูงอายุหรือเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านนะคะ จะได้เป็นการหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อไปปรับใช้กับครอบครัวของตัวเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือต้องการแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์กันมาได้ หรือว่าที่สำคัญเลยอยากให้ดิฉันทำหัวข้อไหนก็แจ้งมาได้นะคะ ดิฉันตั้งใจทำคลิปมากและจะไปหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์และมีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนน่าเชื่อถือได้มาให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบและ ดิฉันหวังว่าทุกท่านจะมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง มีความสุขในช่วงบั้นปลายชีวิต ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพต่อไป มีอายุที่ยืนยาวต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ